สวัสดีครับครูเอกกี้นะครับจากเพจครูเอกกี้สอนเต้นบนส้นสูงนะครับวันนี้นะครับครูเอกกี้ก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากทุกคนอีกแล้วนะครับในการเต้นนะครับวันนี้นะฮะครูเอกกี้จะมาสอนท่า roll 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 แบบนี้นะครับใน MV เพลงอย่านะคะอย่านะคะของพิมรี่พายนะฮะทุกคนที่เขาใช้ท่านี้นะอย่างเอ้ยเอ้ยเห็นไหมทุกคนเห็นไหมได้ดูไหม อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย roll and roll นะฮะโอเคมันมีวิธีการทำยังไงมันมีเทคนิคการทำยังไงนะครับวันนี้นะครับครูเอกกี้จะมาสอนให้ทุกคนได้เข้าใจนะครับในแบบฉบับของครูเอกกี้ ช้าๆได้ใจความนะครับแต่ก่อนนะฮะที่จะไปดูนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ครูเอกกี้ด้วยนะครับผมอ่ะโอเคพร้อมกันหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วนะครับไปดูกันเลยการที่เราจะทำท่า roll แบบนี้นะฮะให้สวยๆนะครับผมเราก็ต้องคิดแบบนี้ก่อนนะครับว่าเรายืนตรงๆก่อนนะฮะแล้วก็ใช้นะครับ body ของส่วนนี้ไปด้านหน้า ด้านหน้า ด้านหน้าประมาณ45องศานะครับเฉียงไป ดึงเหมือนมีคนดึงไปอ่ะดึงไปแล้วใช้นะครับในส่วนของไหล่ช่วยนิดนึง ช่วยนิดนึงนะครับช่วยนิดเดียว แล้วก็ด้านนะฮะด้านซ้ายอีกนะครับเหมือนเดิม ยักไป ยักไป ยักไปนะครับแต่ว่าไม่ใช้ไหล่อย่างเดียวนะครับใช้ตรงช่วงหน้าอกด้วยนะครับผม ยักไป ยักไป ยักไปนะฮะทีนี้ท่าต่อไปนะครับผม ให้หลังนะครับ ให้ทำหลังค่อมอย่างนี้นะฮะ แล้วยืด ค่อม ยืด นะฮะ ค่อมฮะ แล้วก็ ยืดนะครับแบบนี้นะครับ อ่ะ อ่ะ ยืดให้สุด ให้สุดโอเคแล้วทีนี้นะครับเรามารวม3ท่านี้พร้อมกันนะครับ ช้าๆนะครับไป ขวานะฮะไปขวาก่อนขวา ซ้าย หุบ ขวาซ้ายหุบ ขวาซ้ายหุบนะครับ ขวาพร้อมยืดซ้ายพร้อมยืดขวาหุบ ก้มหลังผมเห็นไหมฮะว่าก้มหลังอยู่โอเค then after that นะครับ เราจะมารวมทั้ง3ท่านี้ไปด้วยกันช้าๆนะฮะ ขวา Right left back right left back dance and roll พร้อมยังครับ ไป roll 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 ไปเรื่อยๆครับ ช้าๆ roll นี่ฮะ เห็นไหม up roll roll and roll ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น เยอะขึ้น roll and roll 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 up and roll up roll and down roll down เป็นยังไงบ้างครับ ไม่ยากเกินไปใช่ไหมฮะสำหรับการทำ body roll แบบนี้นะครับ เอาไปลองฝึกเต้นกันนะครับผม ครูเชื่อว่าไม่เกินความสามารถของทุกๆคนแน่นอนนะครับ ครูเชื่อว่าทุกคนต้องทำได้แน่นอน ไม่เกินความสามารถของทุกๆคนแน่นอนนะครับผม เพื่อท่าที่สวยงามนะครับ เราก็ต้องรู้เบสิกก่อนนะฮะ ลองไปฝึกทำกันนะครับ หวังว่าคงจะได้ผลลัพธ์ที่น่าพอใจนะฮะสำหรับวันนี้นะครับครูเอกกี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามช่องของครูเอกกี้นะครับ ว่าคลิปหน้าเนี่ยครูเอกกี้มีอะไรมาสอนนะฮะ บอกได้เลยว่า มีเทคนิคดีๆ มีความรู้ดีๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการเต้นนะครับ การเต้นบนส้นสูงหรือ High Heel นะครับผมการเต้น การสอนเต้นธรรมดา การแยก isolation นะครับผมหรือว่าเทคนิคการคิดวิธีการคิดการใช้นะครับ inner outer นะครับต่างๆนะครับในการเต้นบอกเลยว่ามีครบเครื่องแน่นอนนะครับผมเพราะว่าครูเอกกี้คือครูเอกกี้ Dance Expert ครับผม สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย.